สวัสดีค่ะเจดา
สวัสดีค่ะ
เจ๊จ๋าขายส้มตำมากี่ปีแล้วคะเจ๊
จะ10 ปีแล้วค่ะ
โอ้ยแล้วลูกค้าเยอะไหมอะปกติอะ
เงียบตอนยุคนี้มันเงียบเงียบ
อ๋อ เงียบมากเลยใช่ไหมช่วงนี้ยุคโควิดใช่ไหมโอ้โหเข้าใจแล้วว่าทำไมเจ๊ถึงมาสมัครงาน เข้ามาเลยค่ะ 21636888ค่ะ สวัสดีทุกคนด้วยนะคะ ใครยังไม่ได้กดไลค์ขอคนละหนึ่งไลค์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณนะครับ ไปกันเลย let's go เราจะไปคัดเลือกเชฟที่บ้านฟาร์มค่ะงั้นไม่เอาดีกว่าเอาเป็นบ้านหลังนี้แล้วกันนะคะ เชฟทุกคนมายืนต่อแถวตรงนี้เลยค่ะเชฟทุกคนมายืนข้างหน้าพี่ตรงนี้เลย คนแรกเนี่ยจะอยู่เส้นนี้นะคะ คนแรกจะอยู่ฟุตบาทสีขาวตรงนี้ ยืนเป็นเส้นตรงยาวเป็นงูลงไปเลยค่ะ
Okay.
เอาไปค่ะ ไปยืนเลยค่ะ ไปยืนเลยค่ะ คนดูช่วยพิมพ์เมนูอาหารมาหนึ่งอย่างค่ะ เดี๋ยวพี่จะเอามาพูดเดี๋ยวพี่จะขอคัดเลือกเลยนะคะ ช่วยถอยออกไปหน่อยค่ะเชฟ โอเค เชฟห้ามเกินเส้นนี้แล้วนะ เดี๋ยวพี่จะให้โอกาส เดี๋ยวคนดู พิมพ์เมนูมาหนึ่งอย่างนะคะ เดี๋ยวพี่จะเอามาพูด โอเค คือวันนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่าทางภัตตาคารชิชิของเราเนี่ยขาดแคลนเชฟทำอาหารนะคะ นี่คือภัตตาคารของเรานะคะนี่ใหญ่มากใหญ่ที่สุดในประเทศแล้วนะคะ แต่ว่าตอนนี้เนี่ยหลังคากำลังซ่อมแซมอยู่นะคะ มันมีมนุษย์ต่างดาวมาบุกโลกเลยทำให้หลังคาเราทะลุออกไปเลยนะ ถ้าอย่างนั้นเนี่ยเดี๋ยวขออนุญาตมาคัดเลือกเชฟที่ทำอาหารอร่อยด้วยกันนะคะเชฟคนแรกนะคะ เชฟคนแรกเนี่ยถนัดอาหารพวกส้มตำไก่ย่างนะคะ จริงๆแล้วเนี่ยภัตตาคารของเราเนี่ยก็ต้องการคนที่แบบตำส้มตำเก่งเหมือนกันนะ ถ้าอย่างนั้นเธอผ่านแล้วกันฉันให้เธอผ่านไป คือใครที่มายืนตรงนี้เนี่ยพี่ยิงทิ้งเลยนะคะ เตือนแล้วนะคะเตือนแล้วนะคะ เชฟทำอาหารเนี่ยจะต้องมีระเบียบวินัยด้วย ไปเอามาค่ะเชฟคนต่อมา วิเป็นผู้หญิงนะคะ คนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาถนัดทำพวกยำวิตายแล้ว เชฟทำยำเนี่ยมีถึง4คนไม่ว่าจะเป็นยำมาม่ายำกุ้งสดยำวุ้นเส้นยำหอยแครงอะไรเนี่ยเขาทำได้หมดเลยนะคะ แต่ว่าถ้าอย่างนั้นเนี่ยขอรับแค่คนเดียวแล้วกันเนาะ คือมันไม่ต้องการใช้เยอะนะเชฟทำยำเนี่ยโอ้คนนี้เนี่ยจะก้าวร้าวนะคะ เดี๋ยวเอากระทะไปฟาดลูกค้าหรือเปล่านะ ไม่เอาดีกว่านะ ดูก้าวร้าวมากเลยอ่ะคนนี้เนี่ยแบบอนามัยดีจัดด้วยนะ ใส่ผ้าปิดปากด้วย โอเคถ้าอย่างนั้นเธอผ่านค่ะไปเลยค่ะ ต่อมาค่ะ คนนี้ถนัดทำพวกอาหารจีนนะคะ อุ้ยฟาดกระทะอีกแล้วว่าโอ้โห คือถ้าเธอไม่พอใจเพื่อนร่วมงานเนี่ยเธอก็จะฟาดใส่เลยถูกไหม ไม่ผ่านนะคะ และนี่ค่ะเชฟทำอาหารซูชิอาหารญี่ปุ่นแน่นอนอยู่แล้วนะคะภัตตาคารของเราเนี่ยข้างที่จะเป็นแบบภัตตาคารข้างหรูแล้วก็อินเตอร์นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยมันก็ต้องมีอาหารญี่ปุ่นด้วย ว่าแต่เราจะให้ใคร มาเป็นเชฟอาหารญี่ปุ่นของภัตตาคารเราดีเดี๋ยวขอดูก่อนนะคะคนนี้นี่เพิ่งหัดทำมาแค่เดือนเดียวเหรอดูไม่ค่อยอินเลยว่ะเดี๋ยวมาปั้นข้าวเลยเละไม่เอาดีกว่านะคะประสบการณ์เนี่ยเป็นเชฟมาแล้ว10 ปีแล้วเคยไปเรียนที่ญี่ปุ่นด้วยอายุเยอะว่ะจะทำงานไหวไหมเนี่ยอายุประมาณ50แล้วว่ะมีประสบการณ์มาแค่2 ปี ขอเอาเป็นคนประสบการณ์เยอะแล้วกันนะคะโอเคผ่านค่ะไปค่ะคนต่อมาค่ะโอ้คนนี้เชฟยังเด็กอยู่เลยนะคะคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาถนัดไอ้นี่ค่ะแกงกะหรี่แกงกะหรี่เหรอคะเมนูนี้เนี่ยภัตตาคารเราเนี่ยยังไม่เคยขายเลยนะคะแล้วก็ยังไม่เคยคิดจะขายด้วยคิดว่า คนแถวนี้ไม่น่าจะชอบกินขอโทษด้วยนะคะและผู้ชายคนนี้ค่ะเชฟทำก๋วยเตี๋ยวนะคะไม่ว่าจะเป็นก๋วยเตี๋ยวต้มยำเย็นตาโฟก๋วยเตี๋ยวเรือคนนี้เนี่ยเขาถนัดมากนะคะก๋วยเตี๋ยวก็ได้อยู่นะให้ผ่านแล้วกันค่ะเรายังขาดเชฟทำก๋วยเตี๋ยวอยู่และคนนี้ค่ะเขาบอกว่าเขาถนัดทำอาหารพวกพิซซ่าโอเคผ่านค่ะผ่านผ่านผ่านเราต้องการพอดีเลยพิซซ่านะน่าจะขายดีนะคะ ส่วนคนนี้เนี่ยพี่ว่าเขาเหมาะจะไปเล่นมายากลมากกว่านะเขาไม่เหมาะที่จะเป็นเชฟเลยอ่ะขอโทษด้วยนะคะสาวน้อยคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาถนัดทำพวกติ่มซำนะคะดูแล้วประสบการณ์ยัง ไม่โชคโชนขอโทษด้วยนะคะและนี่เหมือนกันค่ะแต่อาหารญี่ปุ่นเหมือนกันนะคะกี้คือคัดไปแล้ว1 คนน่ะถ้าอย่างนั้นเธอเหมือนเธอจะถูกรถชนแล้วก็บาดเจ็บมาด้วยนะเนี่ยสองคนเนี้ยถ้าอย่างนั้น ขออนุญาตไม่ผ่านแล้วกันเนาะ เดี๋ยวกลัวเธอต้องมาลาป่วยตอนทำงานอีกอ่ะอุ๊ยโหมากันเพียบเลยว่ะมากันเพียบเลยสี่สาวคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาถนัดทำอาหารประเภทขนมค่ะเบเกอรี่ เดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนี่บอกว่านี่ถนัดทำเค้กนี่ถนัดทำบราวนี่ถนัดทำมาการองและนี่ค่ะถนัดทำอะไรวะทำขนมอะไรนะแต่ว่าขออนุญาตเอาเป็นมาการองแล้วกันนะคะเพราะว่าดูหรูดูแพงนะคะ ขอโทษด้วยนะคะไปค่ะเข้าไปเลยค่ะคนต่อมาค่ะขอโทษด้วยนะคะยังไม่รับค่ะโอ้ยแต่งตัวน่ากลัวมากเลยอ่ะขอยังไม่รับนะคะอุ้ยคนนี้เนี่ยเขาแต่งตัวดูสะอาดสะอ้านนะเป็นสีขาวทั้งชุดเลยอ่ะแถมยังมีผ้ากันเปื้อนด้วยนะไม่ผ่านดีกว่าโทษด้วยนะคะถ้ามันสวยเกินไปเดี๋ยวกลัวว่าพ่อครัวเขาจะแย่งจีบเธอแล้วก็ไม่ทำงานทำการกันนะคะอันนี้ยังเด็กอยู่เลยยังไม่รับนะคะอายุยังไม่ถึง15ค่ะและนี่ค่ะถนัดทำพวกหมี่ซั่วพวกอาหารจีนนะคะเฮ้ยแต่ว่าเขาตายไปแล้วนี่เป็นผีอ่ะและนี่ค่ะอะไรวะเนี่ยเขาจะไม่ใช่คนนะคะจากสีผิวของเขาเนี่ยเหมือนน่าจะมาจากมนุษย์ต่างด ขอโทษด้วยนะขอรับมนุษย์ก่อนนะคะและนี่ถนัดทำอันนี้ค่ะโรตีนะจริงๆแล้วเนี่ยเขาเปิดร้านขายโรตีอยู่ข้างทางนะคะตอนนี้เนี่ยเขาก็อยากจะพัฒนาตัวเองนะให้เข้ามาอยู่โรงแรมอ่ะให้ผ่านแล้วกันน่าสนใจคนที่ผ่านเดี๋ยวเข้ามาตรงนี้ค่ะสวัสดีทุกคนด้วยนะคะใครยังไม่ได้กดไลค์กดแชร์ขอคนละ1ไลค์ด้วยนะคะใครใจดีฝากกดแชร์ให้ด้วยนะคะขอบคุณนะคะไปเลยค่ะไปเลยค่ะ ไปเลยไปเลย คนที่ผ่านนะคะคนที่ผ่านมายืนตรงนี้ค่ะส่วนคนที่ยังไม่ผ่านเนี่ยเธอมาอยู่ตรงนี้ค่ะคนที่ยังไม่ผ่านยืนตรงนี้เลยค่ะตรงสะพานนี่เลยขออนุญาตคัดต่อเลยค่ะคนต่อมาค่ะเดินมาเลยค่ะผู้หญิงคนนี้นะคะเขาบอกว่าเขาถนัดทำพวกของทอดทุกชนิดไม่เอาดีกว่านะของทอดมันก็ง่ายๆใครก็ทำได้นะคะแล้วนี่ก็ไม่ผ่านนะคะขอโทษด้วยค่ะ ฝีมือการทำอาหารของเธอยังไม่อร่อยพอไม่ผ่านค่ะต้องรีบคัดแล้วนะคะตอนนี้ส่วนพ่อหนุ่มคนนี้เนี่ยเขาบอกว่าเขาถนัดทำอาหารฟาสต์ฟู้ดพวกแฮมเบอร์เกอร์ให้ผ่านแล้วกันและคนต่อมาเขาบอกว่าเขาถนัดทำอาหารประเภทแบบพิสดารนะคะพวกสัตว์เลื้อยคลานพวกจระเข้พวกอะไรพวกนี้ค่ะเขาถนัดที่จะเอามาทำอาหารให้ผ่านแล้วกันไปเผื่อลูกค้าของเราบางคนเขาชอบกินนะคะนี่ยังไม่ผ่าน และคนต่อมาโอ้โหถอดเสื้อไปอย่างนี้ดูไม่เรียบร้อยเลยอ่ะจะมาเป็นเชฟได้ไงอ่ะนี่ไม่ผ่านค่ะ เดินไปเลยค่ะ มาหันมาหาพี่ค่ะเร็วๆรีบๆยืนแต่ต้องบอกก่อนนะคะว่าตอนนี้เนี่ยเชฟของเรานะคะจริงๆในภัตตาคารเนี่ยมีหลายตำแหน่งแล้วพี่จะขอเลือกแค่คนเดียวเท่านั้นเดี๋ยววันหลังค่อยมาสมัครใหม่ขออนุญาตคัดเลยแล้วกันนะคะอาหารญี่ปุ่น โอเคยังเก็บไว้ก่อนและนี่อาหารอะไรจะไม่ได้แล้ว ขายอะไรวะนี่โรตีอันนี้ไม่ผ่านค่ะ ขอโทษด้วยนะคะและขอโทษค่ะ และ มายืนใกล้ๆกันเลยค่ะมายืนใกล้กันเลยมา ตอนนี้เนี่ยเหลือเชฟทำอาหารทั้งหมด3คนนะคะคนแรกเนี่ยเป็นเชฟทำอาหารญี่ปุ่นคนที่2เป็นเชฟที่ทำอาหาร โรตีอะไรพวกนี้ค่ะนะ และคนที่3เนี่ยทำอาหารอีสานนะคะพวกส้มตำไก่ย่างลาบน้ำตกอะไรแบบนี้พี่จะเลือกใครไว้ดีเบอร์1 2และ3คนดูชอบกินอะไรมากที่สุดพิมพ์มา1ตัวเลขค่ะ ญี่ปุ่นซูชิโรตี ส้มตำ1 2 3ฉันจะเลือกใครดีคนที่เลือกเนี่ยคือคนที่จะได้มาเป็นเชฟในโรงแรมของพี่นะคะอะไรดีคะอะไรดีคะขออนุญาตคัดคนนี้ออกนะคะตอนนี้เหลือ2คนแล้ว2คนนี้ค่ะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยมันก็ ดีนะอาหารญี่ปุ่นเนี่ยแล้วเขาทำงานมานานด้วยอ่ะประสบการณ์ล้นเลยอ่ะส่วนคนนี้เนี่ยก็เป็นแม่ค้าบ้านๆเลยค่ะขายมาเป็น10 ปีแล้วเหมือนกันตอนนี้เนี่ยเขาอยากจะเข้ามาร่วมทำงานกับโรงแรมของเรานะแต่มันต้องเลือกแล้วนะฉันจะเลือกอาหารญี่ปุ่นหรือว่าฉันจะเลือกอาหารอีสานดีฉันขออนุญาตเลือกเดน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  ขออนุญาตเลือกเป็นอาหารอีสานแล้วกันนะคะเพราะส่วนตัวเนี่ยชอบกินมากมานี่เลยค่ะเขาชื่อว่าเจดานะคะเจดาจ๋ามานี่นะเจดารับเข้าทำงานแล้วนะคะเจดาเดี๋ยวพรุ่งนี้มาเริ่มงานได้เลยนะคะเจ๊เดี๋ยวเรามาสัมภาษณ์เจ๊กันหน่อยค่ะว่าเจ๊เขาทำอะไรเป็นบ้างนะคะ ตอบให้ตรงนะตอบให้ตรงนะคะอาหารอีสานเนี่ย อาหารอีสานมีอะไรบ้างเธอตอบให้ตรงคำถามนะถ้าเธอตอบสมมุติว่าพี่ถามว่าเธอทำอะไรเป็นบ้างเนี่ย ถ้าเธอตอบมาไม่ใช่อาหารอีสานเนี่ยขออนุญาตไม่ให้เนาะสวัสดีค่ะเจดา
สวัสดีค่ะ
เจ๊จ๋าขายส้มตำมากี่ปีแล้วคะเจ๊
จะ10 ปีแล้วค่ะ
อยู่จังหวัดไหนคะเนี่ย
อยู่จังหวัดพระนครศรีอยุธยาค่ะ
อ๋ออยู่อยุธยาเจ๊แล้วปกติแล้วเนี่ยที่ร้านเนี่ยมีเมนูอะไรบ้าง
มีน้ำตกก้อยส้มตำอะไรเงี้ย
อ๋อมีก้อยอ๋อฟังเป็นกล้วยส้มตำแล้วมีไก่ยงไก่ย่างด้วยป่ะ
ใช่ค่ะ
โอ้ยแล้วลูกค้าเยอะไหมอะปกติอะ
เงียบตอนยุคนี้มันเงียบเงียบ
อ๋อ เงียบมากเลยใช่ไหมช่วงนี้ยุคโควิดใช่ไหมโอ้โหเข้าใจแล้วว่าทำไมเจ๊ถึงมาสมัครงานโอเคเจ๊เดี๋ยวหนูจะให้เป็นแบบว่าทุนเอาไปซื้อครกซื้อสากมาไว้ด้วยนะกันเนาะเจ๊
ค่ะ
โอเคเจ๊อันนี้เอาไปซื้อครกนะแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้เอามาที่ร้านด้วยแล้วมาตำให้ด้วยนะ
ขอบคุณค่ะ
ให้เจ๊พูดประโยคนึงได้ไหมถ้าแบบขายของอะขายของแบบเรียกลูกค้าเจ๊ลองพูดให้ฟังนี่เวลาแบบอยู่ที่ร้านน่ะเจ๊เรียกลูกค้ายังไงอะ
ส้มตำไหมจ้าส้มตำ
<laughs> เออเจ๊ดาได้ว่ะเจ๊โอเคขอบคุณมากๆนะคะเจ๊ดาเดี๋ยวไว้เจอกันนะคะเจ๊